สายก๋วยเตี๋ยวต้มยำห้ามพลาด วันนี้ศรีสวัสดิ์ชวนชิม ขอปักหมุดร้านเด็ดย่านแจ้งวัฒนะทั้งซีฟู้ดแน่นๆ หมูสับจุกๆ รสชาติเผ็ดซีดถึงใจกับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำปอประเทือง ของจริงจะเด็ดขนาดไหนต้องตามไปดูกันเลยครับ การเดินทางมาที่ร้านก็ไม่ยาก เข้าซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่ขับตรงมาเรื่อยๆประมาณ สอง กิโลเมตร สังเกตซ้ายมือไว้ได้ดี ก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำปอประเทืองแล้วครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่บอลเจ้าของร้านอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่บอลนิดนึงนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำปอประเทืองเนี้ยเป็นมายังไง
เราเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วถามตัวเองว่าตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวอะไรที่ชอบกินโดยที่ไม่ต้องไปซื้อชาวบ้านกินปรึกษาเพื่อนว่าอยากขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำจนเป็นร้านปัจจุบัน
อ่ะฮะ อืม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันพิเศษยังไงครับพี่
ที่ร้านเนี่ยจะใช้วัตถุดิบสดใหม่นะครับแล้วก็แปลกใหม่ตัวเลือกของลูกค้าเนี่ยจะมีเยอะขึ้น
ครับผม เมนูเด็ดที่ลูกค้ามาต้องสั่งเลย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำชาหมูเด้งครับจะเป็นหมูเด้งแบบแผ่นๆแล้วก็เป็นทะเลจัมโบ้ครับที่ลูกค้าสั่งแทบทุกโต๊ะเลย
อ่า อืมจัมโบ้นี่ผมต้องลองซะหน่อยแล้ว
พูดเลยว่าความอลังการของที่ร้านนี้ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวเพราะแต่ละชามเขาจัดมาให้แบบไม่มียั้งส่วนรสชาติจะเด็ดแค่ไหนเรามาชิมพร้อมกันเลยครับเริ่มต้นด้วยเมนูสุดพีคบะหมี่ทะเลรวมจัมโบ้เพราะเขาให้มาแบบไม่มียั้งทั้งเส้นบะหมี่ลวกมากำลังดีกุ้งตัวโตโตปลาหมึกสดๆไข่ต้มห่อหมูเด้งและเกี๊ยวกรอบๆได้ซดน้ำซุปต้มยำเข้าไปรสชาติคือเข้มข้นเปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อมหอมกลิ่นพริกเผาจัดจ้านถึงใจสุดๆส่วนเมนูเกาเหลาต้มยำหมูเด้งทางร้านจัดหมูเด้งมาให้แบบแผ่นใหญ่เนื้อนุ่มเด้งมีรสชาติในตัวใส่เครื่องในมาให้ครบไส้หมูนี่คือไม่มีกลิ่นคาวเลยและน้ำซุปต้มยำรสชาติจัดจ้านรสแล้วคือฟินไม่หยุดอยากจะหยุดคือหยุดไม่ได้มาต่อด้วยเมนูต้มยำไข่รวมที่จัดเต็มทั้งไข่ต้มห่อหมูเด้งแบบเน้นๆกับไข่เยี่ยวม้าเนื้อเนียนนุ่มละมุนลิ้นและขอปิดท้ายยำเกี๊ยวหมูเด้งยำมาได้ครบรสเครื่องแน่นหมูสับมาเต็มกินคู่กับเกี๊ยวกรอบๆบอกเลยคือความลงตัวที่ต้องลองด้วยตัวเองจริงๆครับผมใครที่อยากลองพิสูจน์ว่ารสชาติจะเด็ดแค่ไหนก็ตามมากินกันที่ร้านได้เลยร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มสามารถขับรถมาจอดบริเวณหน้าร้านได้เลยหรือจะสั่งผ่าน Delivery ก็สะดวกสุดๆ
ใครที่อยากลองอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็เชิญที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำปอประเทืองได้เลยครับศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย
และต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจสาขาเคหะแจ้งวัฒนะที่แนะนำร้านนี้มาส่วนข้างหน้าจะไปชิมร้านอร่อยย่านไหนอีกอย่าลืมกดติดตามศรีสวัสดิ์ชวนชิมไปด้วยนะครับเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย